สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะพบกับณัฐกันรายวันครับวันนี้ตรงกับวันพฤหัสนะครับที่ยี่สิบเก้านะฮะเดือนมิถุนายนนะครับซึ่งวันนี้ไม่มีเรื่องงามยามดีครับทำกิจกรรมอะไรก็ตามต้องระมัดระวังกันเป็นพิเศษด้วยนะครับแล้วก็ในช่วงนี้ครับมุมดาวนะฮะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ ฟืนไฟครับก็เริ่มนะครับเริ่มมีพิษสงนะครับฉะนั้นต้องระมัดระวังด้วยแล้วก็ช่วงปีนี้นะฮะ นะครับธาตุลมช่วงนี้แรงนะครับฉะนั้น ช่วงนี้ดาวเสาร์นะฮะดาวแห่งแผ่นดินความความมั่นคงนะฮะโคจรเข้าอยู่ในเรือนดาราหูคือธาตุลมนะครับฉะนั้นช่วงปีนี้นะครับหนึ่งลมแรงแล้วก็แรงมากท่านที่มีบ้านแล้วมีต้นไม้นะครับ ต้นไม้ใหญ่ต้นไม้น้อยนะครับ พยายามนะฮะลิดกิ่งนะครับอย่าให้กิ่งใหญ่ๆนะครับมันคงอยู่เพราะว่ามันอันตรายนะครับเดี๋ยวมันจะร่วงใส่หลังคาหรือใส่รถของเราได้นะฮะแล้วก็ท่านที่มีสิ่งปลูกสร้างนะครับเป็นเพิงเป็นอะไรก็ตามนะครับ ดูดีๆนะฮะเพราะปีนี้ลมแรงมันจะหอบทั้งหลังคานะฮะขึ้นไปได้หรือบ้านใดที่มีป้ายนะครับหรือว่าใครที่ทำธุรกิจธุรกรรมนะครับที่ เกี่ยวข้องกับพวกป้ายโฆษณานะฮะเนี่ยครับมันก็จะมีโอกาสที่ จะลมพัดแรงนะครับจนมันโค่นหรือว่ามันเสียหายนะครับเพราะฉะนั้น อะไรก็ตามที่อยู่ใน ความเสี่ยงนะครับที่เกี่ยวข้องกับลมนะฮะลมฝนปีนี้แรงนะครับเราจะได้ เตือนภัยล่วงหน้านะฮะซึ่งจริงๆตามหลักนะฮะมันก็หน้าฝนก็ต้อง คอยริดกิ่งเนาะหรือว่าอะไรที่มันอันตรายนะครับโอเคนะฮะมันจะได้ไม่มาล่วงใส่ สิ่งเขาเรียกว่าทรัพย์สินของเราหรือว่า ล่วงใส่คนในบ้านของเรานะครับโอเคมา มันมีคลิปนะฮะเรื่องของสี่ราศีฮะอันนี้ระวังภัยทางทรัพย์แล้วก็ภัยทางร่างกายครับช่วงดาวอังคารนะฮะเขาปะทะดาวเสาร์ดาวอังคารเขาย้ายนะครับวันที่สามสิบมิถุนายนถึงวันที่สิบแปดสิงหานะครับนี่ฮะ ลองเข้าไปดูครับสี่ราศีครับระวังภัยทางทรัพย์ภัยทางร่างกายนะฮะประมาณนี้นะ โอเคนะฮะ แล้วก็ดูนิดนึงว่าช่วงนี้ครับอังคารกับเสาร์เนี่ย ผมพูดเสมอว่ามันเป็นช่วงที่ ดาวที่เกี่ยวพันกับ ร่างกายจิตใจอาการซึมเศร้า จิตตกนะครับ หรืออารมณ์ที่ดิ่งที่นอยนะครับช่วงนี้จะกระตุ้น คนที่มี ความรู้สึกแล้วก็มีอารมณ์แบบนี้ครับเป็นพิเศษนะฮะ เขาบอกว่า ช่วงนี้นะครับอะไรที่ ให้อภัยได้ให้อภัยใครที่อยู่ใกล้ตัวเราแล้วรู้สึกว่าเขามีปัญหานะครับทางงานทางความรู้สึกนะฮะ เราช่วยดูแลเขาหน่อยนะครับอย่าปล่อยผ่านนะฮะบางทีเพื่อน โทรมาบ่นมาระบายนะครับ ปกติเออก็ฟังฟังฟังไปหรือบางวันก็โอ้รำคาญแล้วนะฮะแต่ช่วงนี้บางทีให้ดูแลพิเศษเพราะว่ามันจะมีเหตุให้เกิดเรื่องทำร้ายร่างกายตัวเราหรือคนใกล้ชิด ของตนเองกันเป็นพิเศษนะครับโอเคนะผมจะพยายามทยอยพูดเป็นระยะระยะเพราะว่า เราจะได้คอยระแวดระวังนะครับแล้วก็คอยดูแลคนใกล้ชิดนะฮะแล้วก็คอยไม่ต้องหาเรื่องกันและกันนะครับช่วงนี้พยายามหาเรื่องกันและกันให้น้อยที่สุดนะฮะ ใครฟังคลิปนี้ส่งคลิปให้แฟนดูได้ฮะพยายามหาเรื่องกันให้น้อยที่สุดเพราะว่าถ้าทะเลาะกัน มันจะแรงกว่าในช่วงก่อนๆเยอะ มันจะมีเหตุให้ทะเลาะเบาะแว้งเรื่องรายาล้างลงไม้ลงมือลงไม้ลงมือตัวเองลงไม้ลงมือข้าวของเครื่องใช้ ลงไม้ลงมือแฟนกันเองหรือคู่กรณีนะครับช่วงนี้เป็นพิเศษนะฮะโอเคนะครับมาเลขและสีมงคลครับมีดังนี้ฮะ เลขแรกครับที่ใช้ได้ก็ใช้ได้ดีเป็นพิเศษครับคือเลขเก้านะฮะเลขต่อมาครับที่ใช้ได้ดีเป็นพิเศษคือเลขหกนะครับเก้า หก ห้า สี่นะครับเก้า หก ห้า สี่ แล้วก็เลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกครับหรือว่าเลี่ยงๆนะครับวันนี้คือเลขศูนย์นะครับเลขศูนย์นะส่วนสีที่ถูกโฉลกนะครับในวันนี้มีดังนี้ฮะสีแรกคือสีน้ำเงินนะครับสีต่อมาครับคือสีเขียวนะฮะสีต่อมาครับที่ใช้ได้ใช้ได้ดีครับคือสีแดงนะฮะแล้วก็สีสุดท้ายครับคือสีส้มนะครับส่วนสีที่วันนี้เลี่ยงๆนะครับหรือว่าไม่ค่อยใช้นะฮะคือสีเทานะครับสีเดียวนะฮะ พอเห็นภาพนะ แล้วก็นะครับ เออวันก่อนผมกินขนมครกนะฮะผมทานขนมครกนะครับ อร่อยมากนะฮะขนมครกที่ผมเป็นอาหารที่ผมชอบมากแต่ว่าส่วนใหญ่จะชอบขนมครกแบบโบราณเนาะคือมันต้องต้องเป็นแป้งแบบโบราณเห็นไหมฮะเป็นกะทินะครับอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ยุคปัจจุบันเขาประยุกต์นะฮะเหมือนเอาแป้งเหมือนแป้งขนมอะสังเกตไหม คือกินแล้วมันนุ่มลิ้นเหมือนทานเอแคร์นะฮะผมรู้สึกแบบนั้นนะฮะ แล้วก็มีหน้าตาที่โรยนะครับ ข้าวโพดบ้างฝอยทองบ้างนะครับเป็นประยุกต์นะฮะ เพื่อนๆรู้ไหมขนมครกนะครับเขามีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาเลยนะฮะตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานู่นนะครับเป็นหลักร้อยร้อยปีนะฮะเพราะว่าเขา ไปเจอพวกเตาที่เป็นหลุมนะฮะแล้วก็มีการบันทึกไว้นะครับขุนลุงหาวัดนะครับ ท่านพระองค์นะครับได้เขียนบันทึกนะฮะเรื่องราว ที่บรรยายเกี่ยวกับเรื่องของการทำขนมครกไว้นะครับเขาเรียกว่าขนมครกนะครับจริงๆแล้วสมัยก่อนนะฮะ เขาจะใช้ เออแต่ว่าไปนะขนมครกเนี่ยถ้ายุคปัจจุบันนะแต่ละภาคแตกต่างกันนะเคยไปทานภาคเหนือนะฮะเขาจะแนบกะทิสดมาให้ด้วยนะฮะเออกะทิสดนะเขาแนบมาให้ด้วยแต่ก่อนก็งงทำไมต้องมีกะทิสดนะฮะเออเขาให้มา มันเหมือนกับมันๆดีนะครับส่วนทางใต้เนี่ย เขาจะมีน้ำตาลนะฮะเพราะว่ามันจะจืดนะครับเขาก็จะแนบน้ำตาลมาให้ด้วยครับเป็นถุงเล็กๆนะฮะสมัยก่อนก็งงว่าทำไมทำเป็นน้ำตาลนะฮะอ๋อทานไปแล้วมันจืดๆเนาะบางคนก็อยากจะจะจิ้มนะฮะหรือว่าจะโรยก็ว่าไปนะฮะมันก็แตกต่างกันนะ แต่ถ้าสมัย กรุงศรีอยุธยานะฮะเขาจะใช้ ข้าวเจ้านะฮะแช่น้ำนะครับข้าวเจ้าเนาะแช่น้ำแล้วก็โม่รวมกับพวกหางกะทินะครับนะแล้วก็ใช้มะพร้าวทึนทึกนะครับแล้วก็ขูดเป็นฝอยๆเนาะแล้วก็โรยเกลือเล็กน้อยนะครับเนี่ยครับแล้วก็ทำเป็น ขนมครกนะครับนี่อันนี้เป็นความรู้เล็กๆนะครับเผื่อใครจะได้เอาไว้ทราบนะฮะว่า สมัยก่อนมีมานานแล้วนะฮะแล้วส่วนใหญ่นะครับ ขน <coughs> มครกนะฮะสมัยก่อนก็มีสองระบบนะครับระบบแรกคือชาวบ้านทั่วไปนะฮะแล้วก็ระบบในวังนะฮะระบบชาวบ้านทั่วไปก็กินอย่างนี้นะครับมี พวกผักซอยเล็กๆนะครับเต็มที่นะแล้วก็ไม่ก็ข้างหน้าเป็นราดกะทินะฮะแต่ถ้าเป็นขนมครกชาววังนะครับก็จะมีเป็นพวกหน้ากุ้งนะครับใครเคยเห็นข้าวเหนียวหน้ากุ้งนะฮะนะครับเนี่ยเอาหน้ากุ้งนะมาโรยข้างหน้านะครับในขนมครกนะแล้วก็มีหน้าหมูนะครับ ข้างหน้าหมูแล้วก็พวกไส้แปลกๆนะครับไส้ต่างๆนะหน้าไข่ก็มีอ่าแบบนี้นะครับนี่คือขนมครกชาววังในสมัยก่อนนะฮะ แต่มันว่าไปนะไม่ใช่ว่ากำเนิดเกิดจากประเทศเรานะครับหรือว่าชนชาติไทยอย่างเดียวครับ เราเห็นประเทศลาวก็มีในสมัยโบราณนะฮะ ทางอินโดนีเซียก็มีนะฮะอินโดนีเซียหน้าตาจะเป็นขนมครกเป็นแบนๆหน่อยก็เรียกว่าเชอร์บี้นะฮะมันเป็นขนมครกที่มันเป็นแป้งนะครับแต่ว่าอนุมานคล้ายๆขนมครกนะฮะ มีทั้งสีแบบกะทิแดงแล้วก็มีสีแบบเขียวๆนะฮะแบนๆนะครับใครอาจจะใครที่เคยไปนะจะเคยได้ทานนะฮะเนี่ยครับขนมครกเนี่ยมันมีที่มาที่ไปเยอะนะ แล้วก็ มีที่ไหนอร่อยแนะนำกันบ้างนะฮะนี่ผมก็ถามบ่อยนะแล้วผมก็จดไปเรื่อยเพราะว่ามีเพื่อนใหม่ๆเข้ามานะครับแหมช่องเรามีเพื่อนใหม่ๆเข้ามาแต่ละเดือนก็เยอะนะครับหลักหมื่นนะครับเพราะฉะนั้น ก็จะมีไอเดียมีความรู้แล้วก็มีสถานที่ที่แนะนำนะฮะใกล้บ้านตัวเองในขนมครกอร่อยๆแนะนำกันบ้างนะครับแต่ยุคปัจจุบันผมว่ามันแบบประยุกต์เนาะมีลูกเกดด้วย มีงาเดี๋ยวผมเคยเห็นนะแต่ไม่เคยทานแล้วก็อันนี้ฝอยทองเคยทานนะครับแล้วก็เปลี่ยนแป้งจากกะทินะกลายเป็นเหมือนแป้งแบบใช้ทำขนมเค้กขนมอะไรพวกนี้นะฮะมันก็กลายเป็นนุ่มลิ้นนะครับแต่หลักๆผมก็จะชอบแบบโบราณนะฮะฉะนั้นใครที่มีขนมครกโบราณนะฮะแล้วมันต้องแบบเป็นกะทิแบบเค็มๆนิดๆอ่อนๆนะผมว่าอร่อยนะมันกลิ่นกะทิก็ขึ้นมานะครับเนี่ยแหละแนะนำบ้างนะฮะถ้าไหนมีขนมครกนะฮะแนะนำบ้างผมจะเดินทางไปก็จะไปทานนะครับ ใกล้บ้านเรานะครับอยู่จังหวัดนี้นะฮะอยู่ใกล้ศาลากลางอยู่ใกล้วัดด้านอยู่หน้าวัดด้วยอยู่หลังวัดนี่บอกได้หมดนะฮะจดมาเดี๋ยวผมจะจดไว้แล้วก็ง่ายๆครับ Google Map ผมก็จะปรึ้งนะครับพอไปจังหวัดนั้น ผมนี่ไล่ทานหลายร้านนะฮะที่เพื่อนๆได้เขียนมานะครับที่นะฮะไม่พลาด หลายร้านที่แนะนำมานะครับแต่ว่าไม่ได้เอามาเล่าให้ฟังนะครับ โอเคนะ หลักๆประมาณนี้ครับช่วงนี้เราระมัดระวังกันบ้างนะครับเดี๋ยวพอเข้าช่วงเดือนกรกฎาคมนะฮะดวงเมืองนะครับดาวพระเสาร์เขาโคจรถอยหลังนะฮะเพราะฉะนั้นอะไรเก่าๆอะไรเดิมๆนะครับหรือว่ารูปแบบเดิมๆเนี่ยมันจะเริ่มมีอิทธิพลนะครับต่อบ้านเมืองต่อ ทั้งธุรกิจนะครับแล้วก็เรื่องของสถานที่เก่าๆโบราณโอ้ตอนนี้ผมผ่านอยุธยาฮะหลายแห่งนะครับมีป้ายนะฮะวัดนี้ ลิซ่ามาถ่ายรูปตรงนี้นะครับอันนี้เรารู้แล้วนะฮะแต่ยุคปัจจุบันมีฮะหน้าวัดแปะเลยนะครับ ว่าวัดนี้ ลิซ่าผ่านอ่าผ่านนะเออนั่งรถผ่านก็เอามาเขียนด้วยเออก็ดีน่ารักดีนะฮะผมว่ามันก็เป็นเสน่ห์นะครับในสิ่งต่างๆนะฮะ นี่ว่าไปนะบางทีก็สุดยอดนะผมว่าเรื่องของเครดิตของชื่อเสียงนะฮะของลิซ่าสามารถเรียกเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะฮะสามารถช่วยเรื่องเศรษฐกิจเยอะมากเลยนี่ผมผ่านหรือว่าไปอยุธยานะฮะที่ เรียกว่าไปบ่อยเหมือนกันนะฮะเพราะว่าเป็นทางผ่านด้วยแล้วก็แวะทานข้าวนะฮะผมชอบทานก๋วยเตี๋ยวเรือเพราะฉะนั้นช่วงนี้แต่ละร้านคนเยอะมากนะครับแบบผิดสังเกตเลยนะตั้งแต่ข่าว น้องลิซ่ามานะฮะเยอะมากครับก็ดีฮะพูดว่าเป็น เหมือนกับว่าช่วยนะครับจังหวัดแล้วก็ช่วยเศรษฐกิจในอาหารมื้อนั้นช่วยแต่ละสถานที่นะครับวัดในวันนี้ครับช่วยได้เยอะนะครับเนี่ยก็สร้างผลิตแบบนี้เยอะๆใน ในประเทศเราก็เยอะเนาะก็ดีนะครับ เรียกว่าทำให้ช่วยพ่อค้าแม่ขายได้เยอะนะฮะโอเคครับขอบคุณ Super Thanks มากๆนะครับขอบคุณมากๆแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ได้พบได้เจอกันครับมีสิ่งใดก็เขียนแนะนำกันมาได้บ้างนะครับแล้วก็อะไรที่อยากให้ผมทำคอนเทนต์เรื่องไหนก็เขียนมานะครับผมก็รวมสรุปแล้วก็เอามาเล่าให้ฟังกันครับโอเคดูดวงสิบสองราศีครับ ชาวราศีเมษพฤษภเมถุนครับเริ่มที่เมษนะฮะวันนี้ราศีเมษครับเป็นวันที่มีจะบอกว่าภารกิจนะครับค่อนข้างเยอะหน่อยแล้วก็ค่อนข้างยุ่งนะครับทำอะไรก็ตามวันนี้ รีบร้อนนิดนึงนะฮะอย่าช้าฮะเพราะว่า มันมีงานแทรกงานด่วนหรือว่าจะมีเหตุปัจจัยให้ต้องทำอะไร เรียกว่าช้าไม่ได้นะครับฉะนั้นวันนี้รีบสรุปนะครับในเรื่องต่างๆถ้าสมมติว่าวันนี้มีภารกิจสักสามอย่างคุณรีบจบให้ไวนะครับเพราะว่าจะมีภารกิจแบบด่วนปุบปับฉับพลันนะครับเกิดขึ้นนะฮะแล้วก็มันมีอีกอย่างครับในช่วงนี้คือถ้าเป็นไปได้ครับระยะนี้พยายามเรียกว่า อะไรที่มันเป็นปัญหาครับรีบรีบจบด้วยนะครับ แต่ว่าแปลว่าวันนี้งานหลักก็ต้องรีบเร่งนะแล้วก็งานที่เก่าคาราคาซังครับเพราะว่าเดี๋ยวพอช่วงเดือนหน้านะครับราศีเมษเนี่ยดาวหลายดวงมันทำมุมที่เกี่ยวกับเรื่องของงานยุ่งงานเยอะงานหนักกว่าปกติเผื่อมีงานพิเศษงานใหม่ๆเข้ามาเราจะได้ไม่ต้องรีบกังวลนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เร่งงานหน่อยแล้วกันนะครับแล้วก็การคุยเจรจาต่อรองนี้สำเร็จนะฮะวันนี้ดาวพระจันทร์โคจรนะครับอยู่ในตำแหน่งเรียกว่าโคจรเล็งนะฮะมันก็ส่งผลพระจันทร์คือเรียกว่าเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องของครอบครัวนะฮะ ก็เสริมดวงเราแปลว่า มันก็มีความสบายใจหรือว่ามีอะไรที่ทำให้เรามีความสุขนะครับฉะนั้นวันนี้ ดวงเรื่องของ ความรักดีนะครับการงานโอเคนะฮะแล้วก็การเงินโอเคครับทีนี้ครับมาเจาะนะครับเรื่องเป็นเรื่องของการเงินนะครับ ระยะนี้มุมดาวการเงินคือดาวพระศุกร์โคจรนะครับก็เรียกว่ายังอยู่ในเรือนภพพันธุนะฮะมันมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับบ้านและครอบครัวนะครับพอสมควรแต่เดี๋ยวพอ วันที่สามสิบนะครับเป็นต้นไปนะฮะเอาจริงๆก็คือเข้าที่หนึ่งนะฮะ ก็คือเดือนหน้าดาวการเงินและดาวความรักนะฮะโคจรย้ายครับไปอยู่ที่มุมที่ดีขึ้นนะฮะมันก็จะเป็นช่วงที่อย่างที่บอกมาสักครู่นี้ครับว่างานจะเยอะขึ้นนะครับแล้วก็ดวงการเงินกับความรักก็เด่นแปลว่าเงินเข้า แล้วก็ เรียกว่าเงินเข้ามากกว่าปกตินะครับแล้วก็งานมารัวๆนะครับแสดงว่านะครับวันนี้สรุปนะครับเรื่องของการงานงานยุ่งงานเยอะแล้วก็งานต่างๆก็สามารถสปีกงานได้ แล้วก็แนะนำว่าให้รีบจบกับปัญหาที่คาราคาซังให้ได้ ค้าขายดี การเงินหมุนได้เด่น มีดวงเกี่ยวข้องเรื่องของค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับครอบครัวครับช่วงนี้ก็จะสูงขึ้นพิเศษครับช่วงนี้ถ้าเป็นไปได้ฮะระมัดระวังค่าใช้จ่ายนิดนึงครับมันจะมีค่าใช้จ่ายที่คาดไม่ถึงค่าใช้จ่ายที่เราเราไม่ได้เตรียมความพร้อมมาก็ระมัดระวังในส่วนนี้ด้วยนะครับข้อดีอย่างครับในช่วงนี้คือสามารถจะหมุนเงินได้ครับถ้าเดือดร้อนมีปัญหาเรื่องก็ตามเคลียร์เรื่องของเงินทองได้มีข่าวดีเรื่องเงินทองนะฮะเผื่ออาจจะมีใครบางคนอาจจะเงินเข้านะครับในช่วงวันสองวันนี้ก็ เก็บไว้เยอะนะครับเก็บไว้นานๆนะฮะเพราะเดือนหน้าเงินเข้าด้วยแล้วอาจจะมีเงินพิเศษเข้าด้วยมันจะทำให้ เงินพอจะเหลือหรืออย่างน้อยก็มีโอกาสจะได้ซื้อของที่อยากได้อย่างที่เราตั้งใจนะครับเงินกำลังจะเริ่มดีขึ้นนะฮะบางคนอาจจะไม่ได้ซื้ออะไรกันนะฮะแต่ว่าเอาไปชำระหนี้สินก็ได้ตามนั้นนะครับโอเคนะ ต่อมาครับเรื่องของ ความรักนะฮะทั้งโสดทั้งไม่โสดความรักเด่นครับเด่นมากนะฮะถ้าใครที่แบบโสดอยู่อยากคุยหรืออยากคบหากับใครโอเคก็คุยเขา โอกาสที่จะสานต่อความสัมพันธ์ก็ดีขึ้นนะครับ หรือว่ามีโอกาสจะจีบติดนะฮะส่วนคนที่ไม่คุยแฟนนะครับความรักเด่นนะฮะใครที่แบบอยากให้แฟนช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาหรือว่าจะคุยเรื่องสำคัญหรือว่าอยากให้ อะไรกับเขานะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีนะครับทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับความรักโดดเด่นมากด้วยนะฮะแล้วก็สิ่งที่ต้องระมัดระวังครับระยะนี้ครับ ระวังข้อหนึ่งนะฮะช่วงนี้ค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับครัวเรือนค่อนข้างสูงนะฮะใครที่มีครอบครัวแล้วนะครับ วันนี้ค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะอาจจะมีเหตุปัจจัยให้ใช้หรือหมุนเงินนะครับหนักกว่าปกติเป็นพิเศษนะครับหรือซื้อของให้คนคุณรักนะฮะหรือของบางอย่างในบ้านมันเสียมันพังมันแตกมันร้าวมันช็อตนะฮะก็ต้องหมุนเงินหรือซ่อมหรือซื้อใหม่นะครับแปลว่าวันนี้ถ้าระวังเรื่องของครอบครัวเรื่องของความรักก็คือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับครอบครัวนะครับสุขภาพร่างกายวันนี้ปวดหัวร้อนในเจ็บคอที่อยู่ในวัยสวมีอาการดวงตาสายตามีปัญหานะครับแล้วก็หัวเข่าจะมีปัญหานะครับต่อมาคนราศีพฤษภครับกิจกรรมภารกิจวันนี้พฤษภนะครับเป็นวันที่ดีนะครับในการทำเรื่องสำคัญการเรียกว่าแก้ปัญหาต่างๆเนี่ยสำเร็จนะครับวันนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือการเดินทางเราจะมีการเดินทางเปลี่ยนแปลงการเดินทางหรือว่ามีการนัดหมายแล้วไม่เป็นไปตามที่ได้ตกลงหรือว่าได้คุยไว้นะครับบางทีมันจะมีเหตุให้เลื่อนคลาดเคลื่อนนะครับวันนี้สิ่งที่ต้องระวังนะครับมีดังนี้หนึ่งครับเรื่องของถูกเลื่อนนัดผิดนัดหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงการนัดหมายนะฮะ สองนะครับในเรื่องของ จะว่าคนรอบข้างครับวันนี้อย่าไว้วางใจใครที่คุยกับเราครับช่วงนี้เขาอาจจะคุยแล้วเข้าใจไม่ตรงกันนะครับในเรื่องที่ได้คุยได้เคลียร์นะฮะต่างๆนานาเพราะฉะนั้นวันนี้ระวังเรื่องของคนเรื่องของการรับปาก เรื่องของการเรียกความจำหลุดหลงลืมนะครับแล้วก็การเดินทาง อาจจะมีติดขัดหรือมีปัญหาช่วงนี้ไปไหนก็เผื่อเวลานิดนึงนะฮะแล้วก็ช่วงนี้มันมีคนอิจฉาริษยานะครับกลั่นแกล้งรังแกหรือว่าอาจจะทำให้เราเวียนหัวปวดหัวนะฮะถ้าต้องร่วมงานหรือต้องคุยกับใครวันนี้รู้สึกว่าจะรำคาญคนพิเศษนะครับไม่มีปัญหาอะไรเรื่องใหญ่แต่เป็นเรื่องทั่วๆไปนะฮะเรื่องเงินนะครับในวันนี้ดวงดาวการเงินยังเด่นอยู่นะฮะ แล้วก็ข้อดีคือสามารถหมุนเงินแล้วก็แก้ปัญหาการเงินได้ฉะนั้นวันนี้พอที่จะหมุนแล้วก็จัดการปัญหาเรื่องเงินทองได้ดีเป็นพิเศษนะครับแล้วก็ประการต่อมาฮะเรื่องของ มูลดาว จะว่าไปเรื่องของความรักนะฮะในระยะนี้คนที่โสดนะครับก็เตือนนิดนึงนะฮะ มันมีเหตุปัจจัยให้เจอคนที่คุยแล้วสุดท้ายมันไม่คลิกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าคุยกับใครในช่วงนี้อยู่แล้วรู้สึกว่าเหมือนไม่ใช่นะฮะไม่ต้องฝืนนะครับ ไม่ใช่คือไม่ใช่เลยเพราะว่ามันจะแบบค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆไม่ครับ คือถ้าไม่เข้าใจนะฮะแล้วจะลองฝืน มันมีโอกาสสูงมากที่มันจะมีเหตุให้ต้องแยกทางในอนาคตนะครับแต่โดยรวมนะครับถ้าโสดอยู่แล้วรู้สึกดีหรือชอบใคร ช่วงช่วงนี้กลับดีนะครับคุยกับเขาคุยไปคุยมาก็จีบติดประมาณนี้นะฮะส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้วนะครับความรักคนที่เด่นนะครับใครที่มีปัญหาอะไรก็ตามก็จะเคลียร์แล้วก็แก้ปัญหาแล้วก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีนะฮะวันนี้ดีอย่างครับคือมีความหวังใหม่ๆบางทีอาจจะได้ทำอะไรใหม่ๆหรือว่ามีเหตุปัจจัยให้ได้ทำอะไรที่มีความสุขสนุกนะครับฉะนั้นวันนี้เป็นวันที่ดีนะครับในเรื่องของการงานในเรื่องของการเงินแล้วก็มีการหมุนเงินอะไรที่เราอยากได้อยากมีอยากเป็นอยากซื้อสำเร็จนะครับแฟนช่วยเหลือในเรื่องต่างๆนานาได้ดีความรักถือว่าคนโสดนี่เด่นนะครับคุยก็โอเคส่วนคนที่ไม่คุยแฟนอย่างที่บอกเมื่อสักครู่ครับว่าช่วงนี้ช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีมีอะไรก็ปรึกษาหารือแล้วก็สามารถจะแก้ปัญหาให้แก่กันและกันได้ครับแต่ระยะนี้ระมัดระวัง ช่วงนี้แฟนอาจจะอารมณ์หงุดหงิดนะฮะฉะนั้นอาจจะมีเอฟเฟกต์นะฮะที่ส่งมาที่เรานะฮะบางทีอาจจะคุยแล้ว แฟนอารมณ์เสียหรือแฟนอารมณ์ไม่ค่อยดีหรือแฟนแบบมีอารมณ์คุยแบบ ไม่ค่อยอยากคุยอะไรครับฉะนั้นวันนี้พยายามอย่าไปขุดคุยอย่าไปหาเรื่องแล้วก็ช่วงนี้พยายามเอาใจใส่นะครับกันเป็นพิเศษหน่อยนะฮะส่วนเรื่องของสุขภาพร่างกายครับในช่วงนี้คือปวดหัวนะฮะความดันแล้วก็เจ็บคอครับท่านยินวัยสวครับเหนื่อยง่ายครับมีระบบของย่อยอาหารครับอาจจะท้องผูกท้องเสียได้นะครับโอเคครับต่อมาชาวราศีเมถุนฮะกิจกรรมราศีเมถุนมีความคืบหน้าในทิศทางที่ดีขึ้นใครที่เดือดร้อนหรือไม่ค่อยสบายกายใจก็ตามจะมีทางแก้ทางออกนะฮะ ดาวพระจันทร์การเงินโคจรนะครับอยู่ในตำแหน่งเรียกว่าเรือนภพ ที่เกี่ยวพันนะฮะกับเรื่องของปุตตะมีโอกาสได้ซื้อของที่อยากได้หรือว่ามีการหมุนเงินพิเศษพิเศษเข้ามานะครับระยะนี้ครับมุมดาวการเงินนะฮะหรือว่าตำแหน่งการเงินมีความโดดเด่นฉะนั้นถ้าอยากซื้ออยากใช้จ่ายอยากทำอะไรกิจกรรมอะไรพิเศษที่เกี่ยวข้องกับการเงินจะประสบความสำเร็จนะครับ ดวงเด่นในเรื่องของการแก้ปัญหานะครับใครที่มีปัญหาเรื่องของการงานหรืออะไรก็ตามก็จะมีการเคลียร์แล้วก็แก้ปัญหาได้ ช่วงนี้ดาวอาทิตย์กับดาวศุกร์นะฮะไอ้ดาวพุธนะครับโคจรทับนะครับอาทิตย์พุธเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคู่ดาวเกี่ยวกับไหวพริบดีแก้ปัญหาเด่นวางแผนได้แล้วก็จัดการเรื่องสำคัญสำคัญนะครับหรือต้องคุยเจรจาต่อรองสิ่งใดก็ตามสำเร็จนะครับวันนี้ทำงานเชิงรุกได้ดีนะฮะแล้วก็ต่อมาครับเรื่องของการเงินครับระยะนี้ครับถ้าต้องเตือนนะฮะก็ต้องเตือนเรื่องของมันมีค่าใช้จ่ายปุบปับฉับพลันค่าใช้จ่ายที่มองไม่เห็นนะครับค่าใช้จ่ายจุกจิกอะไรเพียบเลยนะครับแล้วก็หมุนเงินแล้วก็ช่วงนี้ก็ใช้ได้นะฮะเพียงแต่ว่าระยะนี้ที่ต้องระมัดระวังนะครับคือเรื่องของการแก้ปัญหานะครับแล้วก็ช่วงนี้มันจะมีเหตุให้แบบคนเดือดร้อนนะครับหรือเอาปัญหามาให้นะฮะเราก็ต้องแก้ปัญหาส่วนตัวแล้วก็แก้ปัญหาคนใกล้ตัวด้วยมันจะยุ่งๆหน่อยนะครับในภารกิจอื่นๆที่นอกเหนือจากงานหลักนะครับมีอะไรให้ต้องคิดให้ต้องแก้ให้ต้องทำต้องช่วยนะฮะทีนี้คนราศีเมถุนครับในเรื่องของการเงินนะฮะระยะนี้มีค่าใช้จ่ายปุบปับฉับพลันเกิดขึ้นนะครับถ้าเตือนก็ต้องเตือนเรื่องของอะไรที่ยังไม่จำเป็นก็เบรกก่อนนะฮะถ้าซื้อเดี๋ยวมันจะช็อตได้นะครับข้อดีอย่างครับช่วงนี้ถ้าค้าขายขายดีนะฮะแล้วก็มีการได้ซื้อของที่อยากได้มานานแล้วก็มีดาวทั้งดาวอังคารกับดาวศุกร์โคจรนะครับอยู่ตำแหน่งการเงินนะครับมีโอกาสได้เงินพิเศษหรือว่าคุยเรื่องการเงินได้ดีหรือแก้ปัญหาการเงินสำเร็จหรือยื่นเอกสารอะไรที่เกี่ยวข้องการเงินครับในช่วงนี้ก็ยังดีอยู่นะฮะแต่พอหลังวันที่สามสิบแล้วนะครับ ดาวเด่นๆเรื่องของเงินทองมันจะ เรียกว่าย้ายไปส่วนอื่นนะฮะมันก็จะเป็นรายจ่าย ในช่วงเดือนหน้าเป็นพิเศษแต่อย่างน้อยให้รู้ว่าโอเคครับในช่วงนี้ดวงเด่นนะครับวันสองวันนี้ดวงความเขาเรียกว่าการเงินครับเด่นนะฮะแล้วก็ยังพอคาดหวังได้นะครับหรืออย่างที่บอกว่าค้าขายขายดีแต่ถ้าบางคนก็ไม่ได้ค้าขายวันนี้ก็มีคนอำนวยความสะดวกนะครับหรือว่าทำอะไรให้งานเรามีชื่อเสียงนะครับหรือว่ามีมีผลงานนะครับแปลว่าวันนี้เน้นเน้นเรื่องของการงานได้เน้นเรื่องของการคุยกับใครก็จะได้เปรียบรวมถึงนะครับระยะนี้ค่าใช้จ่ายเยอะก็ save save เรื่องค่าใช้จ่ายหน่อยครับค่าใช้จ่ายที่คาดไม่ถึงค่าใช้จ่ายที่มองไม่เห็นเข้ามารัวๆนะฮะโอเคนะฮะต่อมาเรื่องของความรักนะครับระยะนี้ที่ต้องระมัดระวังเตือนนะครับในช่วงนี้คือระวังแฟนป่วยไข้ไม่สบายข้อแรกนะฮะข้อที่สองนะครับช่วงนี้แฟนอารมณ์ร้อนอารมณ์แรงอารมณ์ไวปากไวนะฮะฉะนั้นอย่าถือสาความหรืออย่างน้อยก็ช่วยเหลือ support แล้วก็อย่าไปขุดคุยหรือคุยเรื่องที่คุยแล้วต้องทะเลาะนะครับเบรกไว้ก่อนนะฮะต่อมาเรื่องของ ท่านที่มีคู่แฟนแล้วนะครับความรักวันนี้ต้องบอกว่านี้เป็นวันที่ดีอย่างที่บอกมาสักครู่ครับทำอะไรช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีแต่คนที่โสดผมห่วงนิดนึงนะครับคนที่โสดต้องระมัดระวังเรื่องของแฟนหรือว่าไม่ใช่ มันก็โสดก็ต้องมีแฟนนะฮะแต่ว่าคนที่คุณคุยด้วยอ่านะครับช่วงนี้เขาอาจจะอารมณ์ไม่ค่อยดีหรือว่างานเขายุ่งเพราะฉะนั้นถ้าระยะนี้อาจจะเจอกันน้อยลงคุยกันน้อยลงนะครับก็อย่าไปถือสาความครับบางทีหน้างานเขาต้องยุ่งๆก็ต้องปล่อยเขานะครับพอเห็นภาพนะครับวันนี้ก็โฟกัสเรื่องตัวเองดีกว่าอย่าเพิ่งไปโฟกัสคนที่เราชอบนะครับ แล้วก็ต่อมาเรื่องของสุขภาพร่างกายนะฮะระยะนี้มีดวงเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะครับเล็กๆน้อยๆดวงตาสายตามีปัญหาแล้วก็ระวังโควิดครับท่านอยู่ในวัยสวครับระวังโควิดเหมือนกันนะครับแล้วก็มีเรื่องของการเหนื่อยง่ายครับแล้วก็อีกอย่างคือช่วงนี้เวียนหัวนะฮะเวียนหัวเหมือนบ้านจะหมุนนะครับต้อง save ร่างกายเป็นพิเศษด้วยครับ ต่อมาครับบทสรุปราศีเมษฮะเสน่ห์ราศีเมษเสื้อผ้านะฮะวันนี้เน้นสีเข้มๆครับโหงวเฮ้งเด่นใบหน้า วันนี้อยู่ที่ดวงตาคิ้วทรงผมนะฮะกิจกรรมภารกิจ วันนี้คนราศีเมษครับมีความคืบหน้าไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะฮะมีโปรเจกต์ใหม่ๆมีงานใหม่ๆเข้ามาถ้าเดือดร้อนจะมีคนช่วยเหลือมันมีดวงเกี่ยวข้องการเดินทางอาจจะเตรียมเดินทางไกลนะครับรวมถึงนะครับมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับการเดินทางเกี่ยวข้องกับงานสังคมนะครับช่วงนี้เยอะแล้วก็อีกอย่างครับระยะนี้ครับดาวประจำตัวอยู่โคจรเป็นเป็นนิดนะครับมันหมายถึงอารมณ์หงุดหงิดง่ายช่วงนี้ระวังอารมณ์มันจะหงุดหงิดแล้วมันจะพานนะฮะไปคนใกล้ตัวทำให้เกิดเรื่องเกิดราวได้ต้อง save save แล้วก็ต้องระมัดระวังนะครับตัวเองเป็นพิเศษนะครับแล้วก็ราศีเมษระยะนี้นะครับมุมดาวพฤหัสกับดาวราหูที่โคจรทับนะครับพร้อมดาวมฤตยูตำแหน่งการเงิน มันยังหมายถึงเรื่องของจริงๆช่วงนี้ถ้าทำกำไรเกี่ยวข้องการซื้อมาขายพันซื้อขายแลกเปลี่ยนก็ได้เพราะว่าช่วงนี้ปากเป็นเอกเลขเป็นโทนะครับฉะนั้นมีอะไรก็คุยแล้วเคลียร์จะสำเร็จนะฮะโอเคครับต่อมาครับชาวราศีพฤษภฮะเสน่ห์พฤษภเสื้อผ้านะครับวันนี้เน้นสีสันสว่างสดใสเข้าไว้ครับโหงวเฮ้งเด่นใบหน้าครับวันนี้อยู่ที่ดวงตานะครับปากนะฮะแล้วก็ใบหน้าเกลี้ยงเนียนล้างหน้าสะอาดหรือว่าอาจจะแต่งหน้าอ่อนๆก็ได้นะครับกิจกรรมภารกิจวันนี้คนราศีพฤษภเนี่ยเป็นวันที่ต้องระมัดระวังการเดินทางครับช่วงนี้คุยกับใครหรือว่าปฏิสัมพันธ์นะฮะกับใครช่วงนี้อาจจะคุยกับคนไม่ค่อยรู้เรื่องนะคุยกับ นกหนูแมลงอะไรก็ว่ากันหรือก็สัตว์กับสุนัขนะครับกลับดีกว่านะฮะรวมถึงครับระยะนี้นะครับมุมดาวถ้าเป็นไปได้ต้องระมัดระวังนะครับเรื่องของการเดินทางหรือค่าใช้จ่ายจุกจิกเกี่ยวข้องการเดินทางช่วงนี้จะหมุนเยอะเป็นพิเศษนะครับรวมถึงนะครับช่วงนี้การเจรจาต่อรองวันนี้ทำอะไรด้วยตัวเองอย่าสำเร็จเพราะว่าดาวที่ดาวพุธคือดาวแห่งปากวาจาโคจรเด่นมากแล้วก็โคจรตำแหน่งการเงิน ทำอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของธุรกิจธุรกรรมหรือว่ารายรับนะครับมันจะมีเข้ามาได้นะฮะถ้าใครที่มีธุรกิจธุรกรรมอะไรอยู่นะครับวันนี้ก็ถือเป็นวันที่ดีเรื่องของเงินทองแต่ว่าข้อหนึ่งที่ต้องระมัดระวังคือเรื่องของ คนหักหลังคนพูดไม่เป็นคำพูดอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็คนเปลี่ยนแปลงตารางตารางนัดตารางงานนะครับที่ต้องระมัดระวังคือเรื่องนี้เป็นพิเศษนะฮะโอเคครับต่อมาชาวราศีเมถุนฮะ เสน่ห์เมถุนเสื้อผ้านะครับวันนี้เน้นทูโทนสองสีเสื้อวันนะฮะโงเ่เฮงเด่นไปได้ครับวันนี้อยู่ที่ดวงตานะครับคิ้วทรงผมนะครับกิจกรรมภารกิจวันนี้ออยอย่างร่างกายมีกลิ่นหอมนะครับกิจกรรมวันนี้ถือว่าเป็นวันที่เด่นครับดาวอาทิตย์ดาวพุธโคจรทับนะฮะมันให้ไอเดียให้ปัญญาให้เงินพิเศษนะฮะรวมถึงมีโอกาสได้มีการเดินทางปุบปับฉับพลันนะครับก็ถือว่าดีนะฮะดวงอยู่นี้อยู่นิ่งๆไม่ค่อยได้นะครับอาจจะต้องเดินไปดูไปนี่แล้วก็ออกไปนอกสถานที่ก็ได้กับแต่เขาเรียกว่าได้เคล็ดนะฮะเป็นพิเศษแล้วก็ระยะนี้ครับมุมดาวคนราศีเมถุนครับ มันมีคู่ดาวนะฮะดาวพระเกตนะครับอยู่ตำแหน่งเรียกว่า เรือนภพศาสตร์ชาครับอาจจะมีเหตุให้เจอคนที่ไม่ได้เจอกันมานานในช่วงนี้นะฮะแล้วก็ดาว พระอังคารกับพระศุกร์ครับโคจรนะครับอยู่ตำแหน่งการเงินนะฮะมันจะมีเหตุให้ต้องใช้เงินอย่างหนักหน่วงตลอดเวลาแต่สุดท้ายก็จะหมุนเงินได้ทันแล้วก็แก้ปัญหาการเงินได้นะครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวนะฮะเรื่องของเงินทองพอไหวอยู่นะฮะโอเคครับจบครับขอบคุณที่ตามนะครับที่ฟังกลางคืนก็หลับฝันดีฮะ ส่วนที่ฟังวันรุ่งขึ้นก็เดินทางปลอดภัยครับคิดสิ่งใดสำเร็จมีสิ่งดีๆมีคนดีๆแล้วก็มีเรื่องดีๆครับเข้ามาในชีวิตตัวเราครับสิ่งไม่ดีคนไม่ดีขอให้ค่อยๆหายไปนะครับตามเวรตามกรรมของเขานะครับโอเคนะฮะจบครับขอบคุณที่ตามครับท่านที่ฟังกลางคืนก็หลับฝันดีครับส่วนที่ฟังวันรุ่งขึ้นก็เดินทางปลอดภัยคิดสิ่งใดสำเร็จมีสิ่งดีๆมีคนดีๆมีเรื่องดีๆนะฮะเข้ามาให้ชื่นใจเนาะโอเคไปแล้วครับเป็นกำลังใจนะครับพรุ่งนี้เจอกันครับ ในช่วงนี้ที่นี่แล้วก็ ช่องเดิมนะครับ รวมถึงนะครับช่วงนี้ที่ต้องระวัง ระวังสุขภาพร่างกายนะตัวเราคนใกล้ชิดแล้วก็ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงครับดูแลเขาให้ดีๆเนอะไปแล้วครับดูแลนอกจากนั้นดูแลตัวเราคนใกล้ชิดยังไม่พอนะฮะช่วงนี้ถ้าใครที่มีบุพการีครับช่วงนี้ดูแลเขาใกล้ชิดอีกนิดนึงนะฮะมันมีดวงบุพการีอาจจะป่วยไข้ไม่สบายเนาะโอเคไปแล้วครับสวัสดีครับ